สวัสดีค่ะ ครูออยนะคะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราถึงสามารถที่จะขยับหรือว่าเคลื่อนไหวร่างกายของเราได้ วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าร่างกายของเราเนี่ยมีกลไกอะไรที่ทำให้เราสามารถเคลื่อนไหวไปทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเรากันได้ค่ะ การเคลื่อนที่ของคนเรานะคะ การเคลื่อนที่ของคนเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบที่ช่วยในกลไกการเคลื่อนที่ของเรา ก็คือจะมีโครงกระดูก มีข้อต่อ มีเอ็น แล้วก็กล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้อในร่างกายของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 ชนิด ก็คือกล้ามเนื้อลาย หรือกล้ามเนื้อโครงร่าง กล้ามเนื้อเรียบ แล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่ากล้ามเนื้อชนิดไหนเป็นกล้ามเนื้อที่ช่วยเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ กล้ามเนื้อที่ช่วยเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ก็คือ กล้ามเนื้อลายนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูการทำงานของกล้ามเนื้อลายกันดีกว่า ภาพนี้เป็นภาพกล้ามเนื้อลายที่ได้จากกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าลักษณะของกล้ามเนื้อลายเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นแถบเหมือนเป็น pattern ลายอยู่ใช่ไหมคะ กล้ามเนื้อลายของเรานะคะ เขาจะมีการจัดระเบียบ โดยมีมัดกล้ามเนื้อเล็กๆ อยู่ภายในกล้ามเนื้อลายของเรา แล้วก็ภายในกล้ามเนื้อเล็กก็จะมีเส้นใยกล้ามเนื้อก็คือ muscle fiber Muscle fiber ก็จะประกอบไปด้วยเส้นใยกล้ามเนื้อเล็กก็คือ myofibril ซึ่ง myofibril จะมีองค์ประกอบหลักก็คือโปรตีนแอคตินกับโปรตีนไมโอซินนะคะ โปรตีนแอคตินกับไมโอซินจะมีการเรียงตัวซ้ำๆเกิดเป็นหน่วยที่เราเรียกว่าซาโคเมีย ลักษณะของเส้นใยแอคติน filament นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเขาประกอบไปด้วยโปรตีนก้อนกลมๆ เสร็จแล้วก็จะมีโปรตีนช่วยอีก 2 ตัวนะคะ ก็คือโทโปนินกับโทโปไมโอซิน ส่วนไมโอซิน filament นะคะ โปรตีนเส้นนี้จะเป็นโปรตีนที่มีเส้นขนาดเส้นหนากว่าของแอคติน ไมโอซิน filament นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเขาจะมีปลายตรงส่วนหัว ปลายตรงส่วนหัวของไมโอซินตรงนี้สามารถที่จะเกาะติดกับแอคตินได้ การเรียงตัวของแอคตินและไมโอซินนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเส้นใยไมโอซิน filament ซึ่งมีความหนาจะมีการเรียงตัวอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราส่องดูกล้ามเนื้อลายจากกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน เราก็จะเห็นแถบสีเทาเข้มตรงนี้ นั่นก็คือที่อยู่ของเส้นไมโอซิน filament นั่นเอง แถบตรงนี้เราจะเรียกว่าแถบ A หรือว่า A band นะคะ ส่วน actin filament นะคะ เขาก็จะเป็นเส้นใยที่ยื่นออกมาจากด้านข้างแบบนี้ ปลายด้านหนึ่งของ actin filament จะเกาะติดกับเส้นใยโปรตีน บริเวณตรงนี้เราจะเรียกว่า C line หรือว่า C disc นะคะ ก็คือเส้นดำๆตรงนี้นั่นเอง C line เส้นหนึ่งไปถึงอีกเส้นหนึ่งช่วงตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่า sarcomere actin filament ที่ยื่นเข้ามาจะมีส่วนที่ไม่ได้เหลื่อมเข้าไปในไมโอซิน ตรงบริเวณตรงนี้นักเรียนสังเกตนะคะ เขาจะมีแต่เส้นใย actin filament เท่านั้น actin filament เป็นเส้นใยเส้นบางใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงแถบที่เป็นสีเทาอ่อนตรงนี้คือที่อยู่ของเฉพาะ actin filament เราก็จะเรียกตรงนี้ว่าแถบ I หรือว่า I band นั่นเอง ส่วนบริเวณตรงแถบสีเทาเข้ม มันจะมีบริเวณตรงกลางที่มีสีจางกว่า บริเวณตรงกลางที่มีสีจางกว่าตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่าตรงช่วงตรงนี้ค่ะ มันจะมีแต่โปรตีนไมโอซิน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันไม่มีโปรตีนแอคตินเหลื่อมเข้ามา สีมันก็เลยมีความจางกว่าเล็กน้อย เราจะเรียกตรงนี้ว่าบริเวณ H zone นะคะ การทำงานของกล้ามเนื้อลายนะคะฮักสเลย์กับแฮนสันได้เสนอสมมติฐานเกี่ยวกับการทำงานของกล้ามเนื้อลายว่า กล้ามเนื้อลายเนี่ยเวลาที่เขาทำงานจะเกิดจากการเลื่อนเข้าของโปรตีนแอคตินโดยอาศัย ATP แล้วก็แคลเซียมไอออนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูภาพแอนิเมชันเกี่ยวกับการทำงานของกล้ามเนื้อลายกันดีกว่า กล้ามเนื้อลายเวลาทำงานเขาจะเกิดการหดตัวแบบนี้นะคะ การหดตัวตรงนี้เกิดจากการเลื่อนเข้าของโปรตีนแอคตินโดยอาศัยโปรตีนไมโอซิน นักเรียนเห็นหัวของไมโอซินใช่ไหมคะ เขาจะมีการยื่นไปแตะกับแอคตินแล้วก็ขยับทำให้แอคตินเนี่ยเกิดการเลื่อนเข้าไปตรงกลาง เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ยกขึ้นขยับแล้วก็ลง การที่ไมโอซินเนี่ยจะขยับยกขึ้นได้ จะต้องมี ATP เข้ามาเกี่ยวข้อง โมเลกุลของ ATP ที่เข้ามาเกาะกับไมโอซินจะเกิดการสลายพันธะกลายเป็น ADP กับ PI ปลดปล่อยพลังงานออกมาทำให้หัวของไมโอซินเนี่ยขยับขึ้นไปแตะกับแอคตินได้ การที่เขาขยับขึ้นไปแตะจะเกิดการเชื่อมเป็นสะพานที่เรียกว่า cross bridge นะคะ เสร็จแล้ว ADP กับ PI จะเกิดจากการหลุดออกจากโปรตีนไมโอซิน ตอนนี้ยังไม่หลุดออกหัวไมโอซินยังไม่หลุดนะคะ ต้องมี ATP อีกหนึ่งโมเลกุลเข้ามาเกาะ ไมโอซินถึงจะปลดปล่อยจากแอคตินได้ กระบวนการนี้ก็จะเกิดขึ้นซ้ำๆทำให้เราเนี่ยเกิดการหดตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อเรา แคลเซียมที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าบนบริเวณเส้นของโปรตีนแอคตินจะมีโปรตีนอีก 2 ชนิด ซึ่งโปรตีนที่เป็นโปรตีนโทโปไมโอซินเนี่ยมันจะบดบังบริเวณของ binding site อยู่ แคลเซียมไอออนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะเข้ามาจับกับบริเวณโทโปนิน แล้วทำให้บริเวณ binding site เนี่ยปรากฏออกมา ไมโอซินถึงจะเข้าไปจับกับแอคตินณตำแหน่งนี้ได้ ถ้าไม่มีแคลเซียมไอออน ไมโอซินก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปจับกับตำแหน่ง binding site ได้นะคะ ซึ่งการหดตัวคลายตัวของกล้ามเนื้อเราจะต้องอาศัยระบบประสาทสั่งการภายใต้อำนาจจิตใจ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนไหวร่างกาย เป็นไปตามที่ใจของเราเนี่ยคิดได้ ลองมาดูภาพการทำงานของเซลล์กล้ามเนื้อลายอีกรอบนึงนะคะ จังหวะที่ 1 จังหวะที่ 2 จังหวะที่ 3 นักเรียนจะเห็นนะคะ ตรงแถบบริเวณเข้มๆนี้ก็คือ C line อันนี้คือ 1 ซาโคเมีย จังหวะที่1เนี่ยเป็นจังหวะที่เซลล์ของกล้ามเนื้อเราเนี่ยมันยังคลายตัวอยู่ไม่ได้หดตัวนะคะ นักเรียนก็จะเห็นขนาดซาโคเมียมีขนาดเท่านี้ พอจังหวะที่ 2 กล้ามเนื้อลายเราเนี่ยเริ่มมีการหดตัว นักเรียนจะเห็นไหมคะว่าซาโคเมียของเราเนี่ยจะเริ่มแคบลง พร้อมกับแถบตรงบริเวณ I band เนี่ยมันก็จะมีขนาดเล็กลง จังหวะที่ 3 นักเรียนจะเห็นเลยว่าบริเวณแถบ I ของเราเนี่ยหายไปเลยนะคะ เพราะว่าช่วงตรงนี้โปรตีนแอคตินของเราเนี่ยมันเลื่อนเข้ามาหากันตรงกลางอย่างเต็มที่แล้วตอนที่นักเรียนทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันเนี่ยนักเรียนเคยไหมคะ ที่ออกกำลังกายหนักๆทำงานหนักๆแล้วเกิดอาการเมื่อยล้าของร่างกาย หรือบางทีเรากำลังออกกำลังกายอยู่ แล้วทำให้เกิดเป็นตะคริวขึ้นมาหรือในข่าวที่คนเป็นตะคริวแล้วก็จมน้ำนักเรียนลองไปหาคำตอบเพิ่มเติมนะคะ ว่าทำไมเนี่ยมันถึงเกิดอาการเมื่อยล้าและเกิดอาการเป็นตะคริวของกล้ามเนื้อเราได้มาถึงตรงนี้นะคะ นักเรียนก็น่าที่จะพอที่จะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของกล้ามเนื้อเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมไปทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วเจอกันในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ